ครับจะมาแนะนำวิธีการสั่งฉีดแบบแมนนวลนะครับผมนะฮะกรณีถ้าเกิดต้องการจะฉีดไล่แม่สีนะครับ ครับลำดับแรกนะครับให้มาที่ คำว่าแก้ไขสูตรนะครับ คลิกเลยนะครับ จะมีตารางนี้ออกมานะครับ จากนั้นมาที่คำว่า ล้างทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ นะฮะ สูตรตรงนี้จะหายไปนะครับ เราจะต้องการฉีดสีไหนตัวนี้ สมมุติว่าฉีดแม่สีเบอร์3นะคลิกลงไปเลยนะครับดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ใส่ปริมาณฉีดลงไป สมมุติใส่ 50 นะครับ จะเห็นสังเกตนะ 50.00 นะครับ นั้นคลิกเมาส์ช่องขาวๆเลยทีหนึ่งนะครับ เตรียมนี้จะเตรียมพร้อมฉีดแม่สีเบอร์3 50 cc จากนั้นเราก็เอาภาชนะที่สะอาดถุงสะอาดนะครับ ใส่ไว้ในเครื่องแล้วก็สั่งฉีดเลยนะครับ สั่งฉีดตรงนี้ นะครับ แล้วก็กดสั่งตกลงนะครับ แม่สีก็ตัวถูกฉีดออกมา หลังจากที่แม่สีไหลออกมาแล้วเนี่ยให้กดตรงนี้เราก็กดปิดได้นะครับ โดยไม่มีผลต่อสูตร